ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีตอนเช้าวันที่1สิงหาคม 2565 นะคะ ท่านผู้ชมคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยนำแนวทาง ลาวพัฒนา มาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมเด้อจ้าเด้อเป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินหนูน้อย ฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำฝากอุดหนุนครีมกับสบู่ทางช่องแอดมินนำในเด้อจ้าเด้อ ครีมชุดละ150 บาทสบู่แพ็คละ190 บาท แอดมินหนูน้อยส่งฟรีทุกรายการเด้อจ้าเด้อ นอนดึกตื่นเช้าท่านผู้ชม นำแนวทางมาให้ท่านผู้ชมเด้อจ้าเด้อแนวทางรัฐบาลลาวนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ มีไทยมีฮานอยมีลาว มี3อย่างเนาะจ้ะเนาะ ฝันดีบ่ท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้ แอดมินบ่ฝันเด้อจ้ะเด้อ แอดมินนอนดึกเมื่อคืนนอนตี 2เกือบตี 3แล้วก็ ตื่นขึ้นมา เฮ็ดแนวทางลาวต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ ท่านใดที่รอเลขลับๆรัฐบาลไทย ยังบ่ทันได้มาเด้อจ้าเด้อถ้ามาแอดมินจะ ลงคลิปให้ก่อนเที่ยงแน่นอนเด้อจ้าเด้อก่อนเที่ยงถ้าเลยเที่ยงแล้วท่านผู้ชมบ่ต้องรอเด้อจ้าเด้อบ่ต้องรอแอดมิน ถ้ามาจังใดแอดมินก็จะลงคลิปให้ ก่อนเที่ยงเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางลาวพัฒนาเนาะจ้ะเนาะ ลาวพัฒนา ประจำงวด1สิงหาคม 2565เด้อจ้ะเด้อ เป็นแนวทางลาวของ เลข พ่อนาจะรวยเด้อจ้ะเด้อ คุณพ่อไทยน่าจะรวยมีทั้ง แนวทางไทยและกะ แนวทางลาวเด้อจ้ะเด้อ คุณพ่อส่งมาให้แอดมินหนูน้อย หนูน้อยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่คุณพ่อแบ่งปันแนวทางทุกๆแนวทางที่ส่งมาให้แอดมินเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากๆที่แบ่งปันแนวทางมาให้ FC ทางช่อง เนาะจ้ะเนาะ สำหรับ ลาวมื้อนี้บนล่าง หลักกะ มีชุด4ตัวนำเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานั่นเลขจับคู่พ่อบ่เข้าเด้อจ้าเด้อแต่ว่าเข้าในเลขชุด4โตวที่คุณพ่อจับให้เนาะจ้าเนาะคุณพ่อก็ได้ทักมาอยู่ว่าเลขพ่อเขาอยู่เด้แต่ว่าเขาชุด4โตวเพราะว่าแอดมินก็บ่ได้สังเกตเนาะท่านผู้ชมเนาะชุด4โตวนี้เด้อจ้าเด้อที่คุณพ่อจับให้เนาะจ้าเนาะงวดที่ผ่านมานั่นเลขคุณพ่อก็ได้เข้าอยู่เด้ท่านผู้ชม ชุดแบบนี้มันบ่เข้าเนาะจ้าเนาะให้ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งชุด4โตวที่คุณพ่อจับมาให้เด้อจ้าเด้อซึ่งงวดที่ผ่านมานั้นเลขชุดคุณพ่อมีเนาะจ้ะเนาะมี3986แล้วก็7045มีแค่2ชุดเด้อจ้าเด้อท่านผู้ชมสังเกตเบิ่ง2ตัวหน้า2ตัวหลังแบบนี้เด้อจ้าเด้อคุณพ่อบ่ได้ดึงออกมาให้เนาะจ้าเนาะปัดที่นี้คุณพ่อทักมาว่าเลขเขาอยู่แอดมินก็เลยสังเกตเบิ่งท่านผู้ชมบัดที่นี้แอดมินก็เลยบอกให้คุณพ่อจับออกมาให้นำเด้อจ้าเด้อจับออกมาให้จากชุด4ตัวนั่นก็จะเป็น2718ก็มีเนาะจ้ะเนาะ1834 1834แล้วก็59 59ในชุดนี้ก็มี71ในชุดนี้ก็มี06เลขในชุดนี้บ่มีเด้อจ้าเด้อแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งที่คุณพ่อบ่ได้ดึงออกมาเนาะจ้ะเนาะก็คือ83ในชุดบ่มีเด้อจ้าเด้อท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งเด้อจ้าเด้อซึ่งงวดที่ผ่านมานั้นของคุณพ่อก็ยังเข้าเนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งแอดมินก็จะขึ้นเทิงหน้าจอให้เด้อจ้าเด้อเทิงหน้าจอให้ชุดเก่าเพราะว่าแอดมินบ่ได้เขียนตัวใหญ่ๆไว้เด้อจ้าเด้อเพราะว่ามื้อนั้นแอดมินฟ้าวตัวจริงแอดมินขึ้นบนหน้าจอให้เด้อจ้าเด้อซึ่งเป็นลายมือของคุณพ่อเนาะจ้าเนาะของงวดวันที่29ที่ผ่านมาเด้อจ้าเด้อคลิปนี้บ่มีหลายเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยนำแนวทางลาวมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมติดตามเนาะจ้าเนาะพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าถ้ามีเลขลับมาถ้าบ่มาก็คือบ่เห็นกันเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสู่คนเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยไปแล้วเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ